สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า New Balance 2002R มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ป้ายยาแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ถือว่าสีโอเคเลยเนาะก่อนหน้าผมก็เอาสีเทากับสีเขียวมาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี Red Wine นั่นเองนะครับ ก็เป็นสีแดงแบบดูสวยนะ ไม่ได้สดเกินไปนะครับ ตัวนี้นะ ใครที่ชอบ 2002R นะครับ ปีนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเนาะ ส่วนใครที่ไม่ได้งาน collab อย่างผมนะครับ ก็มาเก็บงานพวกนี้กันละกันนะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันสวยยังไงนะครับ กล่องมาเป็นแบบปกตินะ ตัวนี้นะ ส่วน label ตรงนี้นะครับ รหัสจะเขียนว่า M2002R HA นะครับ HA นะ ตัวนี้เป็นไซส์ 8 นะครับ ก็มันก็ยังเป็นคำถามอยู่นะว่า เอ๊ะ เราจะเลือกไซส์ตรงไซส์หรือว่าจะบวกครึ่งไซส์ดีนะครับ ตอนนี้นะ เท่าที่ผมเจอมา 2 คู่นี่คือผมตรงไซส์นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันโอเค อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ กล่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เปิดธรรมดาเหมือนปกติเลย กระดาษก็ปกตินะครับ ก็เป็น New Balance นะครับ ตัวนี้ ส่วนสีรองเท้านะครับ ปึ๊บนี่เลยครับ สีนี้ Red Wine นะครับ คือรองเท้า 2002R เนี่ย ก็ไม่ค่อยออกในอเมริกาเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบแวบๆโผล่ๆมานิดๆหน่อยๆนะครับ ไอ้ที่ออกเอเชีย อเมริกาก็นานนานมากครับ ถึงจะมาออกนะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ก็แน่นอนโทนจะเป็น Red Wine นะครับ ก็คือโทนแดงนั่นเองเนาะ ก็ไม่ได้เป็นแดงสว่างนะครับ ก็จะเป็นแดงแบบอย่างเงี้ย บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แล้วก็ตัดพื้นด้วยสีออกครีมครีมนะครับ ก็มีตัว N ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะ อ่ะ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับเป็นหนังกลับผสมกับผ้าตะข่ายเนาะ ซึ่งเวลามันตัดอย่างเงี้ยมันดูดีนะ มันดูสวยมากเลยนะครับ นี่ก็ไล่มานะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นหนังกลับหมดเลยเนาะ รอบๆเนี่ยเป็นหนังกลับหมดเลยนะครับ ส่วนตัว N ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ขอบด้วยสีขาวนะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูจุด reflect กันอีกทีนะว่ามัน reflect ตรงไหนบ้างเนาะไล่มานะครับ ก็จะตัดผ้าตะข่าย ตรงนี้ก็จะเป็น 2002R นะครับ ตัวหนังสือสีขาวนะ ก็ตัวหนังกลับตัวนี้จะเป็นแบบขนนะครับ แต่ตรงนี้ จะเป็นหนังแบบธรรมดาเนาะ ส่วนด้ายเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็คุมโทนนะครับ ก็คือใช้ด้ายสีแดงทั้งหมดเลย ขอลดแสงนิดนึง พื้นนะครับมิโซนะจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงเหมือนกันนะครับ ก็คือคุมโทนเลย พูดง่ายๆ คู่นี้คุมโทนนะครับ สวยมาก ต่อมานะครับ หัวรองเท้านะ ตรงปลายเราจะเห็นอย่างนี้ เป็นสีเทานะครับ ตัว N ก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันเนาะ หัวรองเท้าก็จะเป็นหนังกลับผ้าตะข่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เป็นแน่นอนนี่เป็น 3M นะ ตัวนี้ เนาะโดยปกติแล้วนะที่เราเจอกันนะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ปักอยู่ ไล่ขึ้นมาครับ เชือกผูกรองเท้า ตัวนี้จะเป็นออกสีครีมๆนะ ตัวเชือกผูกรองเท้านะ ลิ้นรองเท้าเป็นผ้าตะข่ายนะครับ สีแดงเหมือนกัน ไหลขึ้นมาครับ ลิ้นรองเท้านะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ เราจะเห็นว่าลิ้นรองเท้าเนี่ย เห็นไหม มีซ้อนกันแบบนี้ ก็คือใช้ลักษณะที่เป็นหนัง เนาะ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นหนังกลับเหมือนกันนะ แต่มันไม่มีขนนะครับ แต่ตัวนี้มันมีขนนะ ขนแบบบางๆอ่ะ ไม่ได้ขนฟูๆนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็โลโก้ NB จะเป็นแบบปักนะครับ และพื้นเนี่ย จะเป็นแบบขนฟูๆนะ ตัวนี้ฟูมาก เวลาจับมันจะนุ่มๆนะครับ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็เหมือนกับฝั่งด้านนอกนะ เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ ใครชอบสีแบบ สดหน่อย แต่ไม่ได้สว่างนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ส่วนด้านหลังนะครับ จะเห็นว่า ก็เป็นหนังกลับเหมือนกัน โทนสีแดงนะครับ เป็น red wine เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเหมือนกับลิ้นรองเท้านะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราดูกัน ก็คือเป็น NB เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนฟูๆเนาะ เท่าที่เจอกันมาบางรุ่นมันก็จะเป็นแบบพลาสติกใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะเป็น ขนแบบนี้ นะ ก็แต่ละรุ่นมันก็จะมีลูกเล่นต่างกันเนาะ ไล่ขึ้นมาครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะ ก็ปิดด้วยหนังนะครับ เป็นหนังแบบเรียบๆนะไม่ใช่หนังกลับนะครับ เป็นโทนสีขาว ถ้าผมมองไม่ผิดนะมันโทนสีขาวนะ โทนสีขาวนะครับ ดูพื้นรองเท้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นสีครีมนะครับ ครีมแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะ ผมมองเป็นสีครีมนะตอนนี้นะ นี่เลย ตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะ เห็นไหม เขาก็ยังใช้สีแดง คุมโทนอยู่นะครับ ส่วน insole เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับส่วนข้างซ้ายนะครับ ก็จะเหมือนกับข้างขวานะ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ตัวรุ่นนี้ไม่มีเชือกผูกรองเท้าที่เอ็กซ์ต้ามาให้นะครับ มีสีเดียวเลยล้วนๆนะครับนี่ มาดูกันนะครับว่า insole เป็นยังไงเนาะ ตัวนี้นะครับ ใส่ กระดาษนี้มานะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ผมชอบนะ มันดันทรงโอเคเลยอ่ะ นี่นะครับ ไม่ได้เป็นกระดาษปกติเนาะ ปกติเราจะเห็นว่ามันเป็น กระดาษอะกระดาษที่แบบขยำขยำแล้วก็ยัดมานะ insole เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นสีขาวนะ สีขาวตัวหนังสือ NB นี่ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ Red Wine เนาะก็ New Balance Running นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับดำ อ่ะ ด้านหลังลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นผ้านุ่มๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็เขียนแบบนี้ครับ ก็คือชื่อรุ่นเขาเนาะ M2002R HA นะครับ นี่ก็ไซส์8ตัวนี้ผลิตที่เวียดนามนะครับ Made in เวียดนาม ส่วนภายในนะครับเป็นอย่างนี้นะ ก็คุมโทนครับ แดงทั้งหมดเลย แดงแดงแดงหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับ มาดูจุด reflect กันสักหน่อยนะครับ ก็จะมีตัว N นะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยว่า reflect แน่นอนเนาะ ส่วนหัวรองเท้านะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้นะ แล้วก็มีตรงปลายนะครับ 2 จุด ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็เป็นตัว N เหมือนกันเนาะ ด้านหลังไม่นะครับ ด้านหลังไม่มี reflect นะ จะมีแค่เฉพาะด้านข้างนะครับของรองเท้าแล้วก็หัวรองเท้าเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Red Wine เนาะ 2002R นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าใครจะซื้อนะครับ ให้บวกไป 0.5 ผมใส่ตรงไซส์รู้สึกว่ามันจะแน่นไปนิดนึงนะ มันแบบพอดีเกินเนี่ยเราจะใส่นานๆไม่ได้นะครับ เราจะรู้สึกอึดอัดเกินไปนะครับ แต่ว่าถุงเท้าที่ผมใช้นะ จะเป็นถุงเท้าตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะมีความหนาหน่อยเนาะ คือถุงเท้าเนี่ย ถ้าใครเลือกถุงเท้าที่มันหนา มันจะรู้สึกว่ามันนุ่มใช่ไหมครับ นั่นแหละ มันจะรู้สึกว่ามันแน่นเกินไปนะครับ แต่ใครซื้อถุงเท้าบางนะ ก็อาจจะโอเคอยู่ในตรงไซส์นะครับ แต่ยังไงให้บวกไปเลย 0.5 ชัวร์ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ